จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งคุณได้รับเชิญไปยังงานปาร์ตี้น้ำชาของอลิซ สำหรับเด็กผู้หญิงหลายคนเนี่ย อาจจะเป็นความฝันเลยก็ได้นะครับ เอาล่ะก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Hungry Tea Party เกมแนวน่ารักน่ารักใสๆ ที่จะให้เราตะลุยไปยังโลกของ Wonderland และก็ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้กับอลิซ คุณได้รับบัตรเชิญ อะไรเนี่ย ใครส่งจดหมายมาตอนตี 2โอ้อลิซ ชวนเราไปงานน้ำชาอย่างนั้นเหรอ แม่ น่าสนใจเหลือเกิน แบบนี้ก็ต้องไปแล้วเปล่า ใช่แล้ว <laughs> และนี่คือวัน <laughs> ตอนนี้เรามาถึง Wonderland แล้วนะครับ ถึงจะ <laughs> แตกต่างจากที่คิดนิดหน่อย อันนี้คืออลิซ แล้วก็แมทแฮตเตอร์ แล้วก็ คุมกระต่ายใช่ไหม กระต่ายหน้าตาแปลกๆนะครับ เขาพูดอะไรกับเราน่ะ เขาบอกว่าเรา อยากจุดไฟไหม อ๋อได้ครับได้ครับ อ๋อ จุดไฟที่เค้กวันเกิดอย่างนี้นี่เอง ไอ้เก่งมากเก่งมากปรบมือปรบมือไอ้ เหมือนคนที่โลกนี้เนี่ยจะพูดคนละภาษากับเรานะครับ เราต้องพยายามดูว่าเขาจะสื่อสารอะไรกับเรา และถ้าหากเราทำดีเนี่ย หัวใจข้างบนหัวก็จะเพิ่มนะ เป็นเกมจีบสาวนั่นเอง ตอนนี้หัวใจอลิซผม3ดวงแล้ว ต้องพิชิตใจอลิซให้ได้ ไอ้มนุษย์ นายอยากดื่มชาไหม ใช่ชาใช่ไหม ได้เลยครับคุณกระต่าย อ๋อ อร่อย เอ้ย นายจะเลียหรือว่าไม่เลีย เลียครับเลียครับเลียชาครับ แบบเฮ้ยดีมากกดไลค์ให้เลยนี่ เฮ้ยหัวใจคุณกระต่ายก็เพิ่มแล้วเห็นไหมชีวิตง่ายเกมเนี้ย โอ้ว่าแต่นายชอบหมวกหรือเปล่าล่ะ หมวกนะครับหมวกก็หล่อดีนะครับ ฉันก็ชอบหมวกเหมือนกันนะเนี่ย ฮ่า ในชีวิตโอ้เดี๋ยวคุณแมทแฮตเตอร์หัวใจเยอะไปนะครับใจเย็นนะฮะ แต่ชอบดีไหมเนี่ยโอ้ จะใจเย็นก่อนนะครับ อะไรเหรอนายไม่ชอบหมวกแล้วเนี่ย โอ้ย ฉันคิดออกแล้วอลิซคิดอะไรออกครับ นาย อยากกินเค้กไหม เค้กเหรอครับได้สิครับคุณอลิซ ไอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากกินเค้กอ่ะกินเค้กเก่ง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  โอ้อลิซมีส้อมปักด้วยสงสัย <laughs> สนุกกับการกินเค้กมากเกินไป เอาหัวใจ4ดวงแล้วเอาอ่ะ เอาละมนุษย์อยากได้ คัพเค้กปักไม้กางเขนหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์เหรอแฮม <laughs> อันไหนดี แย่แล้วเอาเป็นคัพเค้กแล้วกันนะครับแหมอลิซพอใจนะครับตอนนี้ แล้วนายน่ะชอบสุสานไหมเหรอจะชอบ <laughs> แย่แล้ว จะชอบจะโดนแดกไหมเนี่ยจะชอบแล้วกันครับชอบ ดีมากกดไลค์ วัด ไม่ และนี่ก็เป็นฉากจบแรกของเกมนะครับ <laughs> สำหรับเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมสั้นๆฉากจบนี้เนี่ยเรากับอลิซก็ได้รักกันเห็นไหมเห็นรูปหัวใจนั่นไหมต้องเป็นฉากจบแบบนั้นแน่ๆเลย <laughs> ใช่ก็แย่แล้วมันเป็นเกมที่ art ยังบอกไม่ถูกนะฮะ หลังจากที่เธอกัดไปที่คอของเขา เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นมา โอ้ไม่ฉันทำพลาดอีกแล้วอลิซคิ้วขมวด แต่มันคงน่าเศร้า ที่จะปล่อยเขาไว้แบบนี้ เธอก็เลยกัดหัวของเขาขาด แล้วก็ค่อยๆกินเขาเข้าไป เธอค่อยๆเคี้ยว10 ครั้งก่อนที่จะกลืน จนกระทั่งเสียงกรีดร้องเงียบไป และเธอก็กินเขา จนไม่เหลืออะไร ฉากจบอลิซ ฉันรักเธอฉันก็เลยอยากจะกินเธอ <laughs> เป็นเกมที่ น่ารักใสๆจริงๆ นี่มันอลิซ เวอร์ชันคลั่งรัก ข้อมูลของอลิซ สุสานเธออยู่ที่ไหนล่ะ มีริบบอนสีฟ้านะครับเป็นเด็กสาวขี้เหงา แล้วก็มักจะเล่นกับตัวเอง แล้วก็ชอบจัดงานปาร์ตี้น้ำชา เป็นเด็กสาวที่ถูกแม่ทิ้ง น่าสงสารจริงๆเลย อ๋อแต่ว่าข้อมูลคนอื่นยังดูไม่ได้นะคุณกระต่ายมีนาคมกับแมทแฮตเตอร์ต้องเล่นให้จบซะก่อนสินะ มาเลย เอาละยินดีต้อนรับสู่งานปาร์ตี้น้ำชาอีกรอบนะครับ เอาล่ะอยากจุดไฟไหม อ๋อรอบนี้ ผมลองตอบให้มันไม่ดีบ้างไหมไม่ครับไม่ คราวที่แล้วคุณกินผมอะไรกันเนี่ยผู้ชายคนนี้เฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิด เมื่อกี้เขาน่าจะรักเรามากจนทนไม่ไหวเลยมากระโดดงับใช่ไหม อลิซจุดไฟดีไหมอลิซจุดไฟเอง <laughs> เก่งมากดีไหมนะเก่งเก่งเก่ง เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากไอ้เก่งเก่งเก่งปรบมือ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  เอาละพ่อหนุ่มนายชอบชามากอ่ะ ชอบครับ ไอ้นายจะกินไหมนะ กินครับ ไอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากนะ เอาละตอนนี้เราได้หัวใจกระต่ายมีนาคมมา รอบนี้จะลองจีบกระต่ายหรือไม่ก็คุณแมทแฮตเตอร์ หรือไม่ก็ลองปฏิเสธหมดเลยดีไหม <laughs> ไม่เอาอะไรเลย <laughs> อะไรเนี่ยหมอนี่มันไม่เอาอะไรเลยเนี่ย อุ๊ย ผมว่าบรรยากาศมันดู น่ากลัวกว่าเดิมนะเนี่ย ฉันคิดออกแล้ว นายกินเค้กไหม ไม่ดีกว่าครับ อะไรหมอนี่เนี่ยเฮ้ย โอ้โห อย่างน้อยคุณกระต่ายก็ยังชอบผมใช่ไหมครับคุณกระต่ายจะไม่กินผมใช่ไหม นายชอบกระต่ายไหมล่ะพ่อหนุ่ม อาจจะชอบครับชอบ ไอ้เยี่ยมมากเรายังเป็นเพื่อนรักกันอยู่นะ เอ้า ไม่ใจเต้นแล้ว กระต่าย กินนายได้ไหมกินหรือจุ๊บหรือเลียหรืออะไรเนี่ย แต่อาจจะกินผมเหรอครับ บ้านะทำเป็นเล่น เอา มัน <laughs> จะกลับตึงเครียดต่อไหม กระต่ายกินเค้กดีไหมอ่ะดีๆครับคุณกระต่ายดีๆปรบมือปรบมือ ไอ้เยี่ยมเยี่ยมเก่ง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  มนุษย์ คัพเค้กกินไหม ได้ครับมาเลย ไอ้กดไลค์กดไลค์ อ่ะ เอา ไม่ skip คำถามคือมัน ผมรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่ใช่กระต่ายอ่ะมันเหมือนมีคนอยู่ข้างในชุดกระต่ายไหมมันเห็นแบบมีมือแลบออกมามัน <laughs> ถ้าให้ผมเลือกนะผมว่าคนนี้สยองสุด คือมัน <laughs> สยองกว่าอลิซที่เป็นโครงกระดูกอีกอ่ะ มัน <laughs> มาดูกันนะครับว่าฉากจบจะเป็นยังไงมา Come on man เขาร้องเสียงหลงขณะถูกยัดเข้าไปในท้องของกระต่ายมีนาคม ไม่มีใครรู้ว่าเขาพูดอะไรกันแน่ เขาต้องชอบแน่ๆเลยที่อยู่ในท้องของฉัน กระต่ายมีนาคมดีใจที่ได้เห็นแบบนั้น กลุงกริงกองแกง ดูเหมือนว่า ผู้ชายที่อยู่ข้างในน่ะ จะเห็นบทกลอน ที่อยู่ในท้องของกระต่ายมีนาคม <laughs> ที่คนที่ถูกกินก่อนหน้านี้เขียนเอาไว้นะฮะ ที่นี่คือท้องของเขา พวกเราจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ฉากจบกระต่ายมีนาคม ทุกคนได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ผมยอมถูกอลิซกินดีกว่า แต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่เอาหรอกนะแต่แบบ ผมว่าอันนี้มันสยองกว่านะ คืออลิซเราแค่โดนกระโดดงับคอแล้วก็ตายไปเลยวะ แล้วก็ข้อมูลของ กระต่ายมีนาคมมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ กระต่ายมีนาคม มีกลอนอยู่ในท้อง ดวงตาดวงตาดวงตา กระต่ายตะกะตะกาม ในท้องของเขาอบอุ่น ผมเคยอ่านนิทาน Alice in Wonderland นะ มันมีบทพูดอลิซ ที่ถามว่ากระต่ายมีนาคม ทำไมถึงชื่อกระต่ายมีนาคมล่ะ <laughs> ก็เพราะว่า ในเดือนมีนาคมน่ะมันเป็นบ้ายังไงล่ะ โอ้โชคดีจัง เดือนนี้ไม่ใช่เดือนมีนาคมนี่นะ <laughs> จริงๆแล้ว มันก็เป็นบ้าทุกเดือนนั่นแหละ <laughs> เอาล่ะเอาล่ะแต่ว่าจากการเล่นรอบเมื่อกี้เนี่ย ผมพอจะเดาได้แล้วว่าเราต้องทำยังไงเพื่อให้ได้ True Ending แต่ว่ารอบนี้ขอเล่นเป็น คนที่สนิทกับคุณแมทแฮตเตอร์ก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะนายชอบหมวกไหมอ่ะ ชอบครับชอบมากเลย โอ้ฉันก็ชอบหมวกเหมือนกันนะ โอ้ชอบหมวกที่สุดเลยอ่ะใช่นะครับชอบเหมือนกันเลยครับ รักกันรักกันแล้ว แมทแฮตเตอร์รักนายนะ กินกระต่ายดีไหมกินกระต่ายได้เหรอ แต่ดีดีครับดีดีดี What เฮ้ เฮ้ย กินกระต่ายก็ยังไม่พอหรอครับเนี่ยโอ้ ไม่ ฉันละชอบหัวของนายจริงๆ พอนายใส่หมวกแล้วเหมาะมากเลยนะรู้ไหม <laughs> สมกับชื่อแมทแฮตเตอร์จริงๆแมทเลยเนี่ย เฮ้ยแล้วผมตกใจตรงช็อตที่กระต่ายหายไปมากอะ เมื่อแมทแฮตเตอร์พยายามใส่หมวกให้กับผู้ชายคนนั้น เขาก็ส่ายหัวเหมือนจะปฏิเสธ รู้ว่านายอยากได้หมวกที่ปีกแคบกว่านี้หน่อย แมทแฮตเตอร์พยายามทำหมวกที่แสน perfect ให้กับเขา ก็เลยตัดหัวเขาออกแล้วเอาไปต้ม จนเหลือแต่กระดูก เขาทำหมวกออกมาถึง 99 อัน แต่ว่าจนถึงอันที่ 100 ในที่สุดกระดูกก็ยิ้มออกมา อ่านไม่ทันนะครับ แต่ว่า ฉากจบแมดแฮตเตอร์ ฉันจะทำหมวกที่ดีที่สุดให้กับนายเอง ข้อมูลของแมดแฮตเตอร์ ผิวสีเทา นายจะไปไหนนะ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ เขาอาศัยอยู่ในร้านขายหมวก เพราะเขาคือช่างทำหมวกนั่นเอง เอาละได้เวลาของ True Ending สำหรับ True Ending เนี่ยผมเดาว่าเราอาจจะต้อง อยู่ร่วมงานปาร์ตี้จนจบโดยที่เราไม่ตาย ซึ่ง เงื่อนไขที่เราจะตายเนี่ย ก็อาจจะเป็นการที่ทำให้เขา <laughs> รักเรามากเกินไปนะครับ จนอยากจะกินเรา หรือไม่ก็การทำให้หัวใจหมดเนี่ย ผมเดาว่าเราก็น่าจะโดนฆ่านะ เพราะฉะนั้น ผมจะตอบคำถามดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปอะไรเงี้ยนะทำให้เขาพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง แบบนั้นเนี่ย ผมน่าจะรอดไปได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ไม่ตายนะฮะ เราจะทำให้หัวใจมันอยู่ที่3แล้วกันเป็นจุด safe safe นะ สามารถลงได้ขึ้นได้ ไอ้ปรบมือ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  เมื่อกี้อลิซท่าทางพอใจเชียว เอาเป็นแฮมเบอร์เกอร์ละกัน ดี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  กระต่ายกินแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหม ได้เลยครับคุณต่ายกินเลย นั่นแหละ คือมันต้องกินของในงานนี้ให้หมดวะ โอ้ตอนนี้หัวใจอลิซกับกระต่าย4แล้ว ต้องระวัง อลิซกินนายได้ไหม ไม่ได้นะอลิซกินไม่ได้ เรามากินน้ำชาไม่ใช่เหรอ แล้ว เอาคัพเค้กหรือว่าแมดแฮตเตอร์ <laughs> เอาแมดแฮตเตอร์ไปกินแล้วกัน โอ้ย เอาจริง จริงอ่ะ อร่อย โอ้โอ คือว่านายอ่ะนายรักอลิสไหม รักสิครับหน้าตาน่ารักขนาดนี้ ไอ้แต่จริงๆนะผมว่า เขาวาดอลิสออกมาได้มีเสน่ห์ดีนะน่ารัก นะ ไม่ เอ้ย ประเด็นคือหัวใจไม่เต็มก็โดนกินได้เหรอ แล้วชอบกลางวันหรือว่ากลางคืนน่ะ ชอบกลางวันครับแม่อลิสก็ชอบกลางวันเหมือนกัน หัวใจเพิ่มเฉย หรือว่าเราต้องห้ามให้แมทแฮตเตอร์กับกระต่ายโดนกินด้วย นายบ้านนายกับบ้านเหรอ อ๋อ ใช่ครับมีบ้านนะครับ จุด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  นายบ้านไหม หรือเขาถามว่าเราจะกลับบ้านไหม ไม่กลับครับไม่กลับไม่กลับ ดีจังเลย นี่ นายรักอลิสไม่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  เศร้าจังเลยอลิสร้องไห้เมื่อกี้ไม่น่าชมเลยให้ตายเถอะ อุ๊ย เอ๊ะ Wonderland อลิซ แมทแฮตเตอร์ และกระต่ายมีนาคม ดูเหมือน งานปาร์ตี้จะจบแล้วนะ ผมรอดรอบนี้ ขอบคุณที่ชวนมางานปาร์ตี้นะครับสนุกมากเลยล่ะ เพลงจบนี่มันอะไรครับเนี่ย มันเกมมัน art ยังบอกไม่ถูกจริงๆนะ แต่ผมก็ชอบเกมนี้นะครับมัน อาจจะดูแบบสั้นๆไม่ค่อยมีอะไรแต่แบบมัน art ดีอะ นอนอลิส มีส้อมปักอยู่ด้วยนะ นี่รูปนี้น้องอย่างน่ารักอ่ะ น้องถือตุ๊กตาของเราไว้นะ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ HUNGRY TEA PARTY เป็นงานปาร์ตี้น้ำชาของอลิซที่บ้าคลั่งที่สุดที่ผมเคยเห็นมา ก็ถือเป็นเกมน่ารักกุ๊กกิ๊กที่เหมาะกับสาวๆนะครับ งานปาร์ตี้น้ำชานี่นะ ถ้าหากวันหนึ่ง มีจดหมายส่งไปถึงที่บ้านเพื่อนๆ แล้วก็ชวนให้มาร่วมงานปาร์ตี้น้ำชายามบ่ายแล้วก็ อย่าลืมตอบตกลง แล้วก็มาเล่นกับอลิซด้วยล่ะ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ ในคราวหน้า บ๊ายบายครับ